คนที่แบบเป็นสิวรักษายังไงก็ไม่หาย หรือว่าบางคนเป็นผื่นหรือคันตามตัวนะคะ เป็นที่เดิมซ้ำๆก็เกิดได้จากสาเหตุนี้เช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ หมอชเอม Pachara Clinic นะคะ ลองเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง leaky gut นะคะ leaky gut คืออะไร leaky ก็คือรั่วซึมนะคะ gut ก็คือลำไส้ค่ะ โดยที่เราจะเน้นไปที่ลำไส้เล็กของเราค่ะ มีคำพูดกล่าวว่าลำไส้เปรียบเสมือนสมองที่2ของเรานะคะ เพราะว่าเปรียบเหมือนดั่งรากของต้นไม้ค่ะ มันก็จะดูดซึมอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ leaky gut นะคะลำไส้รั่วซึม คือการที่ลำไส้เรามันมีเซลล์ชิดๆกัน แต่ว่าเซลล์เนี่ยมันห่างออกนะคะ แล้วก็มีช่องว่างระหว่างเซลล์ทำให้สารอาหารรั่วซึมเข้าไปในช่องว่างระหว่างเซลล์ค่ะ เกิดจากที่เรากินอาหารเดิมๆซ้ำๆหรือว่าเกิดจากการที่เรากินอาหารที่เราแพ้โดยไม่รู้ตัว หรือว่าเกิดจากการที่เราทานยาปฏิชีวนะต่อเนื่องกันยาวนานนะคะ หรือว่าเกิดจากการที่เราป่วยนานๆ หรือว่าเราติดเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าติดเชื้อรานานๆนะคะนี่ก็เป็นสาเหตุให้เกิด leaky gut ได้ค่ะ ค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ อาหารของเราที่ทานเข้าไปมันเป็นโมเลกุลใหญ่ ก็จะถูกย่อยเป็นโมเลกุลเล็กๆๆๆแล้วก็มันจะถูกดูดซึมเข้าไปสู่กระแสเลือดนะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อลำไส้รั่วซึมเกิดอะไรขึ้น โมเลกุลใหญ่ๆก็เล็ดลอดออกมาค่ะ ระหว่างรูของลำไส้ทำให้มันหลุดเข้าไปสู่ในเลือด ซึ่งร่างกายของเราไม่รู้จักค่ะ ทหารของเราหรือว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันไม่รู้จัก มันก็คิดว่าไอ้นั้นอ่ะมันเป็นสิ่งแปลกปลอม มันก็เลยมาไล่ทำลายค่ะ เป็นสาเหตุให้เกิดการอักเสบเรื้อรังตามมา ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคต่างๆ ตามมาได้มากมายเลยค่ะ คนที่แบบเป็นสิวรักษายังไงก็ไม่หาย มีสิวขึ้นเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็ยุบเดี๋ยวก็เป็นอีกอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าบางคนเป็นผื่นหรือคันตามตัวนะคะ เป็นที่เดิมซ้ำๆก็เกิดได้จากสาเหตุนี้เช่นกันค่ะ เราจะแก้ไข leaky gut ยังไงนะคะ 1 ก็คือเราต้องพยายามสังเกตว่าเราแพ้อะไรก็พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้นะคะ 2 เราจะมาเพิ่มจำนวนประชากรแบคทีเรียที่ดีค่ะ โดยจะเพิ่มยังไงนั้นเดี๋ยวเราติดตามคลิปต่อไปค่ะ 3 เราจะทดแทนเอนไซม์ที่ขาดหายในลำไส้ของเรานะคะ เขาชื่อว่า digestive enzyme ค่ะ 4 ก็คือเราจะซ่อมแซมลำไส้ของเราค่ะ โดยการที่เราจะให้ antioxidant หรือว่าให้กรดอะมิโนจำเป็นกับการฟื้นฟูลำไส้ของเราค่ะ โดยรายละเอียดในการรักษานะคะ ก็ต้องติดตามในคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมติดตามและกด subscribe Pachara Clinic นะคะ ขอบคุณค่ะ